สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้จะมาประกอบ โรงเรือนให้ดูนะครับโรงเรือนนี้จะเป็น โรงเรือนแนวเตี้ยนะครับจะเป็น ผมจะทำเป็นตู้อบบอนสีนะครับก็จะมีวัสดุเป็นโครงเป็นโครงเหล็กนะครับ มีข้อต่อต่างๆแล้วก็มี เต็นท์ผ้าใบเป็นพลาสติกใสนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูว่ามันต่อง่ายๆครับผู้หญิงก็ทำได้เด็กก็ทำได้ไม่ยากครับเดี๋ยวมาทำไปพร้อมกันเลยครับเราจะเอา ท่อนเหล็กนะครับวางตามแบบก่อนนะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่ยาวนะครับส่วนเส้นนี้จะเป็น ท่อนที่ให้มาเยอะๆนะวางวางต่อกันตามแบบแล้วก็ตรงนี้เราจะเอาข้อต่อที่เป็นตัว ที นะครับเสียบตรงนี้นะ ฐานจะกลางขึ้นไปส่วนมุมเนี่ยเราจะใช้ข้อต่อแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน มุมนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปธรรมดาเลย ดันสุดนี่ฮะ ฝั่งนี้เราก็ดันเข้าไปสุดเหมือนกัน จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงมุมนะทั้งสี่มุมทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นตรงนี้ เราจะใช้ ตัวทีนะครับเสียบเข้าไป เสียบให้สุดเลยก็เสียบให้สุดเลย นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำให้หมดทุกอันนะครับ นี่นะครับ ผมก็ใส่ทุกมุมหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นตัวทีตัวทีนะครับนี่ก็จะเป็น มุมฉาก ใส่ครบแล้ว ต่อไปเราจะเอาท่อนสั้นนะครับ ท่อนสั้น นี่ฮะ เราก็จะใส่ ทุกอันเลย ใส่ลงไปทุกอันเลยนะครับ ใส่แบบนี้ลงไปทุกอันเลย ดันเข้าไปใส่ให้ครบทุกตัวเลยครับ นี่นะครับผมก็จะใส่ ท่อนสั้นครบทุกอันแหละ นะ โอเคแต่เราเราก็จะใส่ ที่เป็นกากบาทครับนี่ตัวนี้กากบาทใส่หนึ่งสองสามสี่ ตีตัวกลางครับใส่กากบาทเข้าไป มันก็ใส่ง่ายๆนะ ใส่กากบาทเข้าไปครับส่วนที่เป็นด้านปลายนะครับ สองด้านนะครับเราจะใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับ แนวนี้ นะใส่แนวนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นแนวนี้ นี่ครับ ได้นะ โอเคนะ นี่นะครับ แล้วเราจะเอา เหล็กครับ เสียบเข้าไปแนวนี้ ช่องนี้นะครับช่องนี้หนึ่งหนึ่งสองสามสามช่องฝั่งนั้นอีกสามช่องนะครับเป็นหกท่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่นะ อันนี้ใส่แล้วนะครับนั่นคือหก หกท่อนจะเป็นแนวนี้นะ เป็นอย่างนี้ฮะ ต่อไปเราจะเอา ท่อนที่เป็นตัว ตัวงออย่างนี้ฮะ ตัวงออย่างนี้ มาเสียบนะครับเสียบทั้งแปดด้านเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับโดยเสียบแบบลักษณะนี้ ดันไปตรงๆนะครับ อ่าจะเป็นแนวนี้ อ่าเป็นหลังคามันนะครับทำหมดทุกตัวเลยครับ นี่นะครับผมก็ใส่ไปแล้ว ตัวหน้าตาจะเป็นเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ ต่อไปข้างบนนี้เราก็จะใส่ ข้อนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป <coughs> ไม่ใช่สิอันนี้อันนี้อยู่ตรงนี้อ่าอันนี้จะอยู่ตรงนี้ ด้านนี้อยู่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ แล้วก็ ด้านมุมจะเป็นตัวนี้ ด้านนี้จะเป็นสองทางด้านนี้จะเป็นแบบ ปลายตัวปลายนะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ตรงมุมนี้นะครับก็จะใส่เสียบตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางก็เสียบตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา ท่อนเหล็กไว้คานตรงกลางนะเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปคานกลางอย่างนี้นะ ทำเหมือนกันนะ นี่นะครับก็เสร็จแล้วโครงจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นแบบนี้ เป็นโครงเหล็ก แข็งแรงนะครับทนทานเป็นแบบนี้เลย นี่นะค่อนข้างใหญ่อยู่ ก็สามารถปลูกผักปลูกอะไร กางมุ้งกันแมลงไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะแล้วก็ใส่เป็น ผ้าใบ ไว้เก็บความชื้นได้คือในชุดนี้มีผ้าใบให้ด้วยนะครับ ผ้าใบอันนี้ เดี๋ยวผมจะปูผ้าใบให้ดูนะ ว่าปูเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง นี่นะครับเราก็ ปูผ้าใบแล้วเป็นผ้าใบพลาสติกนะครับ เก็บความชื้นได้แล้วก็มันจะมีซิปซิปช่องซิปเปิดได้ด้วย เปิดรูเราต้องการจะ หยิบต้นไม้เข้าต้นไม้ออกครับ นี่นะเราก็เปิด นะครับเราก็เข้าไป จัดการต้นไม้ของเราช่องค่อนข้างกว้าง จะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะ ก็คือรูดซิปด้านแล้วเปิดทั้งแผงเลยแล้วก็กลับเข้าไป จัดการต้นไม้หยิบหยิบจับต้นไม้ใน ในนี้สะดวกแล้วก็เวลาปิดก็ ก็รูดซิปปิดเลยเก็บความชื้นได้สบายๆครับ เปิดปิดง่าย นี่ฮะเสร็จแล้ว คนไหนสนใจอยากได้ก็ ทัก inbox มาได้ครับหรือว่าทักไลน์มาได้ ไลน์ก็คือ I ตัว I ตัว Q ตัว D แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ I Q D หนึ่ง หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับ นี่นะก็เสร็จแล้วสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้หรือว่าปลูกเสร็จแล้วต้องการจะ ต้องการจะเก็บเราก็สามารถถอดได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อต่อมันไม่เหมือนโครงเหล็กที่เชื่อมเหล็กที่เชื่อมประกอบเสร็จแล้วขนย้ายลำบากครับอันนี้สามารถถอดเป็นท่อนๆพอเราเลิกปลูกแล้ว เราก็ถอดเป็นท่อนๆเราก็พับเก็บใส่กล่อง เดี๋ยวผมจะลองเอาต้นไม้มาลองวางดูนะครับข้างใต้นี้เราก็เอา ผ้าใบมาปูเราก็ขังน้ำไว้ได้นะหรือว่าใครจะเอาเป็นพวก พวก ถังพลาสติกที่ขายทุกอย่างยี่สิบบาทมาวางก็ได้ครับ นี่นะครับผมจะใส่เป็น เป็นถังแบบนี้นะครับที่ซื้อได้ที่ร้านยี่สิบบาททุกอย่างใส่น้ำไว้แล้วก็จะใส่แหนไปหน่อยนึง ใส่แหนไปเหมือนเพื่อว่าป้องกันไม่ให้น้ำไม่เป็นตะไคร่หรือว่าน้ำมันเน่าครับ เราก็ เรียงไว้ในตู้นะครับ นี่นะครับ เราก็ยกเรียง เรียงไว้ในตู้ คนไหนจะเป็นปูผ้าใบพลาสติกขังน้ำเลยก็ได้นะ แต่ว่าบางคนสะดวกแบบนี้ก็เอามาวางวางวางไว้ วางไว้ตู้มันใหญ่ครับวางไว้ได้หลายอันอยู่ แล้วก็เอาบอนสีของเรา นี่ครับบอนต้นนี้อ่า ผมก็ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ต้นนี้ นี่ ใส่แต่บอนสีแมวไม่เกี่ยวนะแมวไม่เกี่ยว โอเค เราก็ปิด นี่ครับ ตู้อบบอนสีเราเสร็จแล้ว ตู้ไซส์นี้ใส่ได้หลายร้อยต้นอยู่นะ ขึ้นอยู่กับขนาดกระถางด้วย ก็ วางไว้ใต้สแลนสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บอนสีชอบแสง แล้วก็ชอบความร้อนนะ อบๆอย่างนี้กลางวันสัก สี่สิบ องศาก็เขาก็ทนได้ ผมเคยทดลองแล้วเขาทนได้ แล้วก็ข้างในนี้จะเป็นไอน้ำเกาะเต็มเลย แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าฝนตกแล้วมัน จะขังน้ำนะครับ เพราะว่า slope ออกมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะลอง test น้ำให้ดู นี่นะครับ ถ้าเกิดฝนตกก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ มัน slope น้ำมันก็จะเทน้ำมันจะเทหมด ไม่ต้องกลัวว่ามัน น้ำขังหรือลงเต็นท์เราจะพังนะครับพวกนี้ครับก็ไม่ ก็เทน้ำทิ้งได้หมด คนไหนสนใจอยากได้ก็โทรมาสั่งได้นะครับ มันมีจำนวนจำกัดครับ สั่งของเข้ายากช่วงนี้ติดโควิด ก็ยังมีสต็อกอยู่นิดหน่อย ถ้าอยากได้ก็โทรมาได้หรือว่า inbox มานะครับ ขอบคุณมากนะครับ